สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเดือนแห่งการงานมั่นคง การเงินปังมากค่ะ วาจาพารวย วาจาเรียกทรัพย์ วาจาเรียกโชคลาภค่ะ ทำอะไรดังเปี้ยงปังข้ามวันข้ามคืนอย่างรวดเร็วนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวเมษพฤษภาคมนั้นจะยังคงเป็นเดือนที่ดีของชาวเมษกันอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงและเรื่องของการเงินการงานนะคะ ชาวเมษเดือนนี้การงานยังคงเยอะและก็มั่นคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาจจะหนักอาจจะมีความรับผิดชอบเยอะไปหน่อยก็ตามค่ะ แต่ค่าตอบแทนกลับมาในอนาคตดีและมีความมั่นคงการเงินการทองรายรับรายได้อีกเยอะเลยนะคะ ยังคงตอบแทนกลับมาได้ดีอยู่นะคะ และจะเด่นมากๆกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ค่ะ เป็นเดือนที่ชาวเมษจะมีความโดดเด่นเฉิดฉายมากในเรื่องของกิจกรรมกิจการงานต่างๆที่ทำอยู่ค่ะ จะเป็นเดือนที่จะมีคนนำโอกาสเข้ามาเสนอให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ บอกไว้เลยค่ะ ถึงโชคลาภถึงโอกาสการงานจะเปิดกว้างออกในเดือนนี้นะคะ สังคมคุณเพื่อนฝูงของคุณ แม้แต่คนใกล้ๆตัวคุณนะคะ ก็จะนำโชคนำโอกาสดีๆทางการงานมากมายมาให้ด้วยนะคะ แม้แต่บันดาลก่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับงานค่ะ เกี่ยวกับโปรเจกต์เกิดขึ้นมากเลยนะคะงานสังคม งานที่ต้องโชว์ตัว งานที่ต้องใช้คำพูดค่ะ หรือการแสดง การดูงาน การต่อรองงานใดๆก็ตามค่ะ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะประสบผลสำเร็จได้ดีอย่างมากเลยนะคะ จะโดดเด่นมากในเรื่องของชื่อเสียง อำนาจและบารมีนะคะ ดังนั้นนะคะ หากช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะ จะริเริ่มทำโครงการใดๆเกิดขึ้นก็ตามค่ะ ก็มักจะดังเปี้ยงปั้ง ข้ามวันข้ามคืนอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะมีคนให้ความสนอกสนใจเยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ขอย้ำหน่อยนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมค่ะ อย่าไปเอารัดเอาเปรียบค่ะ หรือทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ มีโอกาสจะดังทั้งทางดีและทางลบด้วยเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมนะคะ ดาวท่านจะช่วยหนุนส่งผลักดันอยู่เบื้องหลังค่ะ จะมีคนแอบช่วยแอบผลักดันอยู่นะคะ ถึงติดติดขัดขัดในเรื่องใดก็ตาม ขาดเหลือในจุดไหนก็ช่างนะคะ ขอแค่คุณพูดออกมา หรือกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณให้ความศรัทธา ให้ความเคารพนับถือนะคะ รับรองได้ว่าเขาเหล่านั้นจะให้ความเมตตาช่วยเหลือส่งเสริมชาวเมษเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคมค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของรายรับรายได้นะคะ โดยเฉพาะวันที่ 1-4 ค่ะ จะเป็นจังหวะแห่งการรับทรัพย์ของชาวเมษเลยทีเดียวค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ หยิบจับอะไรก็แปรเปลี่ยนมาเป็นเงินเป็นทองได้ง่ายๆค่ะ แม้แต่จะคุยจะเจรจาเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยนะคะ วันที่ 5-13 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้จะมีการดีลงาน การติดต่อ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ มีการลงทุน มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากอยู่ค่ะ ดังนั้นช่วงนี้พยายามควบคุมรายจ่าย จุดไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปจะเป็นการดีนะคะ พอวันที่ 14-15 นะคะ การงานการเงินจะปรับตัวดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังคาราคาซังอยู่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ การดีลงาน การติดต่องานนะคะ ที่เคยค้างคาไว้ มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อกลับมาอีกครั้งค่ะ จะมีข่าวดีมีโอกาสทางความรักเข้ามาด้วยนะคะ ให้หัวใจได้ชื่นมื่นหัวใจค่ะในช่วงจังหวะนี้นะคะ 16-18 พฤษภาคมค่ะ อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ 2-3 วันนี้นะคะ อาจจะมีความจุกจิกไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องรายจ่ายได้นะคะ พอขยับดีขึ้นอีกนะคะ ช่วงวันที่ 19 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ 19 ถึง 24 พฤษภาคมค่ะ การงานจะมีความสำเร็จค่ะ หยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ คู่ครองคนใกล้ตัวจะให้ความร่วมมือเหล่าบุตรหลานบริวารนะคะ หรือแม้แต่เด็กๆจะนำโชคโอกาสดีๆทางการเงินมาให้ด้วยค่ะ พอขยับเข้าวันที่ 25-31 นะคะ ความรักก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อชาวเมษมากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมให้ในด้านของความรักนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินมีความเข้มแข็งค่อนข้างที่จะมากค่ะ ถือว่าสบายอกสบายใจได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมาพอสมควรนะคะ ชาวเมษคะ เรื่องเงินเงินทองทองถึงแม้ว่ายังคงมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางเบี้ยหัวแตกอยู่เยอะก็พอสมควรอยู่นะคะ ยังไงก็ตาม แต่ว่ารายรับก็มีเข้ามาไหลเข้ามาดีอยู่ค่ะ หรือว่าสิ่งละอันพละน้อยที่คุณจับนี่ล่ะค่ะรวมๆกันแล้ว ที่ไหลเข้ามาก็ดีพอสมควรนะคะ สามารถที่จะหยิบที่จะจับใช้สอยได้อย่างสบายอกสบายใจไม่เครียดอยู่นะคะ หรือไม่อาจจะมีวิธีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรในการโยกย้ายถ่ายโอน หรือว่าหมุนเงินบริหารเงินการใช้เงินได้เป็นอย่างดีอยู่ค่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้พระราหูจะให้คุณยังไงก็ตามค่ะ พระราหูก็ยังคือพระราหูวันยังค่ำนะคะ คือเกิดความลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายค่ะ รักง่ายหลงง่าย แล้วก็มักจะให้ความสำคัญกับความถูกใจมากกว่าความถูกต้องนะคะ จะบอกว่าพฤษภาคมนั้นขอให้ระมัดระวังรายจ่ายที่ไม่สำคัญหรือพวกรายจ่ายที่ไม่ค่อยจำเป็นสักนิดนึงหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าการเงินในเดือนนี้จะยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะแต่ก็เป็นลักษณะของเงินผ่านมือซะมากกว่าค่ะ คือมีไหลเข้ามานะคะ ก็มีเหตุต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปค่ะ อยากจะชี้ให้เห็นจริงๆก็คือ ยังไงเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์จะต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นชาวเมษค่ะ พยายามแพลนเอาไปเคลียร์ในส่วนที่สำคัญสำคัญก่อนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงของครอบครัวค่ะ เรื่องของบ้าน เรื่องของที่พักที่อาศัย ยังไงก็ตามค่ะ แม้แต่เรื่องของการงาน การลงทุนในปัจจุบันอยู่ก็ตามค่ะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับอนาคตมากนะคะ ปัจจุบันที่ทำอยู่ดีอยู่แล้วค่ะ อย่าให้ความวิตกกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงค่ะ หรือเรื่องที่ยังไม่เกิดนะคะ อย่าให้มามีผลกระทบกับปัจจุบันของคุณนะคะ พวกการลงทุนใหม่ๆ โครงการใหญ่ๆใหม่ๆนี่ละค่ะ จะมีเข้ามานะคะ จะมีโอกาสจะเปิดกว้างมากด้วยค่ะ หรือแม้แต่เรื่องราวใดๆก็ตามค่ะ ในอนาคตก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทนะคะ มีความสำคัญทางความคิดของชาวเมษอยู่พอสมควรนะคะ ความลังเล ความวิตกกังวลนะคะ เหตุการณ์อะไรอยู่นะคะ อยากจะเริ่มต้น อยากจะทำอะไรอะไรสักอย่างค่ะ ก็มากจนเกินไปนะคะ 1 ค่ะ อาจจะถูกโดนโกงได้นะคะ 2 งานปัจจุบันที่ทำอยู่อาจจะเสียหายได้ค่ะ หากไม่โฟกัสกับปัจจุบันให้ดีพอนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นค่ะ ดังนั้นการแพลนเงินเอาไปใช้ในส่วนที่สำคัญสำคัญก่อนค่ะ จะเป็นการดีนะคะ อย่างเช่น การเอาไปเคลียร์ปลดหนี้สินที่เป็นอยู่ก็จะดีกว่าค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้จัดการหรือว่าดีลงานพิเศษพิเศษบางอย่างค่ะ และจะนำมาซึ่งรายรับก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลยทีเดียวพอสมควรอยู่นะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ สามารถที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายอกสบายใจนั่นแหละค่ะ หรืออาจจะได้ไปปลดหนี้ที่แบกรับอยู่รวมไปถึงเอาไปลงทุนต่อยอดทางการเงินต่อไปได้อีกเช่นกันนะคะ ลองไปพิจารณาดูค่ะว่าแบบไหนจะดีที่สุดนะคะ หรือเอาไปใช้สัพเพเหระก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เกิดผลดีอะไรนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ด้านความรักค่ะ ความรักจะปังมากค่ะ คนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คู่ก็จะเข้ามาเกื้อกูลค่ะ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของงานมากขึ้นนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่สร้างค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าการงานของทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอตัวค่ะ จนหลายต่อหลายคู่นี่นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยล่ะค่ะ ทำแต่งานนะคะ จนบางทีความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะจืดชืดลงไปเลยล่ะค่ะ แต่ใจยังคงรักและห่วงกันอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆเลยค่ะหลายๆคู่อาจจะต้องได้ห่างกันค่ะ เพราะเรื่องของงานเป็นหลักนะคะ เรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณดีอยู่ค่ะ รวมไปถึงหวาดระแวงด้วยนั่นแหละค่ะ ถึงตัวจะไม่ว่างแต่ใจก็ไม่เคยห่างค่ะ ถึงกายจะห่างแต่คุณก็อยู่ในสายตาของเขาตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ถึงยังไงเขาก็ยังหวงยังห่วงนะคะ คุณอยู่เสมอนั่นแหละค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้โดดเด่นในกลุ่มสังคมค่ะ คุณเป็นคนดัง คนเด่น คนมีเสน่ห์ คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ วาจาพารวย วาจาเรียกทรัพย์ วาจาเรียกโชคลาภนะคะ รวมไปถึงโชคลาภจากสัตว์สองเท้าด้วยนะคะ จะมีโอกาสจะมีคนแอบรักแอบชอบอยู่นะคะ แต่เขาก็ยังคงกล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าออกตัวแรงหรอกค่ะ เพราะกลัวเสียฟอร์ม กำลังลังเลแล้วก็ชั่งใจอยู่ค่ะ รอจังหวะอยู่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะรอบๆตัวคุณก็มีคนเยอะเหลือเกินค่ะ ที่เข้าๆออกๆอยู่ค่ะ ส่วนคนที่มีคนคบคนคุยกันอยู่ในช่วงระยะหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ดูเขาดูห่างเหินอยู่บ้างนะคะ หรือเขาอาจจะเย็นชาใส่คุณสักนิดนึงค่ะ สาเหตุไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ งอนๆล้วนๆนะคะ ชาวเมษช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ อาจเป็นงานที่ต้องไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ รวมไปถึงต่างเพศด้วยนะคะ จะทำให้คนที่คนคุยอยู่นั่นนะคะ เขาเกิดความลังเลไม่มั่นใจนะคะ เลยถอยสถานะออกห่างคุณนิดนึงค่ะ แต่อย่างไรนะคะ ไม่เคยว่างเว้นที่จะแอบส่องแอบติดตามคุณแบบอยู่ห่างๆห่วงๆหรอกนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพของชาวเมษค่ะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างค่ะ ให้ระมัดระวังในช่วงวันที่ 16-18 พฤษภาคมค่ะ สุขภาพร่างกายไม่สบายได้ง่ายๆอยู่นะคะ แต่เป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ ขอให้พักผ่อนให้เยอะค่ะ ดูแลและใส่ใจตัวเองสักนิดนึงหน่อยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันนะคะเดือนนี้มีโชคมีลาภเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ ทั้งเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความรักค่ะ และยังรวมไปถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยนะคะ มีด้วยเช่นกันนะคะ เฉพาะวันที่ 1-17 นะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ การงานการเงินนั้นมีความสำเร็จนะคะ ความรักก็ขอให้ลงตัวไปหมดค่ะ ขอให้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะมีโชค มีลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนำพา ตัวคุณไปเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน